สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสามชั้นผัดซีอิ๊วกระเทียม รับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีตัวแรกเลยคือหมูสามชั้น ให้เลือกเป็นหมูสามชั้นส่วนท้องนะคะ เพราะว่าจะมีความนุ่มกว่าส่วนอื่นค่ะ ตามมาด้วยกระเทียมไทย เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลทรายขาว แล้วก็สุดท้ายคือพริกไทยป่นค่ะ เรามาหั่นหมูสามชั้นกันนะคะ ความหนาสักประมาณหนึ่งเซนค่ะกำลังดีนะคะ อ่ะประมาณนี้นะ จากนั้นก็นำกระเทียมไทยมาบดหยาบๆค่ะ จากนั้นก็มาตั้งกระทะเพื่อเจียวกระเทียมกันนะคะ ใส่น้ำมันพอสมควรค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ เจียวกระทั่งกระเทียมเนี่ยเหลืองดีเลยค่ะ พอเป็นสีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็ยกลงนะคะ อย่าให้สีเข้มไปกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเวลาเรายกออกไปความร้อนยังคงอยู่นะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นอีก ไม่งั้นจะไหม้แล้วก็เกิดรสขมได้ค่ะ เทพักแยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ กระทะใบเดิมค่ะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวมานิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็เปิดแก๊ส เราจะใช้ไฟกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้พอตึงๆนะคะ พอหมูเริ่มผิวตึงๆแบบนี้นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ไปให้ท่วมเลยนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ น้ำเนี่ยก็จะช่วยทำให้หมูมีความนุ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ผัดมาได้พักใหญ่นะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหยิบหมูมาชิมสักชิ้นหนึ่งได้นะ ว่าความเปื่อยนุ่มเนี่ยพอใจแล้วหรือยังนะคะ ถ้าใครอยากได้นุ่มกว่านี้ก็เติมน้ำแล้วก็เคี่ยวไปอีกสักรอบค่ะ แต่ใครชอบแบบนุ่มพอดีหนึบๆสู้ฟันแค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันเขาออกมา แล้วก็ผิวด้านนอกของหมูเนี่ยมีความเกรียมเหลืองนะคะ จากนั้นจึงค่อยปรุงรสค่ะ แม่ซีผัดมานะคะ ให้หมูเกรียมๆแค่นี้พอค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสเลยนะคะ เบาแก๊สลงด้วยนะ ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะคะ แต่งสีเท่านั้นค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ น่าทานมาก พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถชิมรสได้ค่ะ อยากให้เค็มก็เติมซีอิ๊วเพิ่มไปนะคะ อ่ะตอนนี้ของแม่ซีเนี่ยโอเคแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมที่เราเจียวไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ยกลงได้เลย จัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ เนื้อหมูกำลังนิ่มพอดีเลยนะคะ แล้วก็หอม หอมทั้งตัวหมูทอดเอง แล้วก็หอมกระเทียมเจียวด้วยค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ มีความเค็ม แล้วก็หวานนิดๆ เผ็ดนิดๆ ได้กลิ่นพริกไทยค่ะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่ ฟินอย่าบอกใครเลยนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าง่ายและอร่อยค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ